มาแล้วเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ นี่เลย นี่เลยอีกแล้ว <laughs> อุ๊ย เราขุดหลุมให้แก๊งสัตว์ไดโนเสาร์ของเรานะคะ หลบภัยนี่มีไดโนเสาร์คลอดลูกไปแล้วนี่สามฟองเลย มีสามสีด้วยกัน นี่เราไปเราขุดหลุมให้ไดโนเสาร์อยู่ในหลุมหลบภัยนี่รวมถึงสัตว์ด้วย ถ้าเกิดอันตรายขึ้นมาจะได้แบบอยู่ในหลุมหลบภัยนี่นี่พี่ช้างขอขึ้นมาดู นี่ดูทะเลเล่นดีกว่า อุ้ยสวัสดีพี่นก นี่เราช้างตัวโตนะ นี่นะคะพี่ช้างโอ้ยพี่ช้างเดินริมทะเลไปก่อนนะ นี่เดี๋ยวให้ขอเวลาให้แม่ไดโนเสาร์ฟักไข่ก่อนนะ เดี๋ยวไดโนเสาร์ตัวอื่นออกมาจากหลุมหลบภัยก่อนนะ อืม ขอขึ้นขอเวลาขึ้นหน่อยข้าตัวใหญ่ข้าขึ้นลำบาก อืม ขึ้นมาแล้วนี่ แล้วมาแอบดูแม่ไดโนเสาร์กันดีกว่าว่า นี่จะฟักไข่ออกมาหรือยัง สู้ๆนะ แม่ไดโนเสาร์ นี่โดยมีพี่ไดโนเสาร์นี่หนามเต็มตัวให้กำลังใจอยู่ด้านล่างนะ นี่มีสีเขียวด้วย แล้วก็สีเหลือง แล้วก็สีแดงนี่ คลอดออกมาสามฟองเลย พร้อมเรียบร้อยแล้ว พร้อมแตก พร้อมที่จะออกมาแล้ว ฟักมาเป็นตัวแล้วนะ นี่ พี่สัตว์แล้วก็ไดโนเสาร์ให้กำลังใจอยู่ข้างบนนะ นี่ มาพามาชิลที่ชายหาดกันเลย อุ้ยถึงเวลาที่จะไข่จะออกจาก อุ้ยหมายถึงตัวจะออกมาจากไข่แล้วเหรอ นี่ นี่เดี๋ยวเราช่วยลูกเราก่อนนะ นี่เอ้ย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 ไหน เดี๋ยวเราช่วยเจ้านะ พี่ไดโนเสาร์ เดี๋ยวเราแกะให้นะ โอ้โห ออกมาแล้ว ตัวแรกนะคะ ออกมาจากไข่สีเขียวแต่เป็นสีแดงนะ นี่ ขอขึ้นหลังพี่หนามไว้ก่อนนะ อืม ตัวที่สองเลย ว้าว อันนี้มันเป็นไข่สีเหลืองแต่ข้างในเป็นสีเหลืองเหมือนกันเลย ไปอยู่ในหลังแม่ก่อนนะลูกนะ อุ๊ย ไม่เอา เราจะอยู่ในท้องหลังพี่น้ำ นี่ ไดโนเสาร์น้ำคือพี่น้ำของเขานี่เอง อุ๊ย อุ๊ย นี่ตัวฟองสุดท้าย ว้าว สีแดงออกมาแล้ว นี่ไง อืม เราดีใจด้วยนะ นี่ลูกเราเดี๋ยวเรามา นี่กกเรียบร้อยแล้ว เป็นกำลังใจให้พี่ไดโนเสาร์ด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์เราลากันไปก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ